ซีรีส์พิเศษแฟ้มลับเปิดโกงวันนี้ครับผมมาติดตามการทำงานของหลากหลายภาคส่วนนะครับที่ลงมาตรวจสอบการใช้พื้นที่อ่างเก็บน้ำในจังหวัดศรีสะเกษครับว่ามีการใช้พื้นที่ถูกต้องหรือไม่ขออนุญาตถูกต้องหรือเปล่านะครับ หลังจากที่พบว่ามันมีปัญหานี้เกิดขึ้นมาครับไม่ว่าจะเป็นการสร้างที่พักอาศัยการสร้างร้านค้ารีสอร์ทหรือแม้แต่ทำเกษตรกรรมเนี่ยนะครับเป็นการลุกล้ำพื้นที่ของหน่วยงานที่รับผิดชอบนะครับส่งผลต่อการบริหารจัดการน้ำด้านล่างนะครับทั้งในระยะสั้นแล้วก็ระยะยาวจึงเกิดเป็นการร่วมมือกันครับเข้ามาตรวจสอบและแก้ไขปัญหานี้
เริ่มต้นนี่คือเรามาสังเกตอ่างเก็บน้ำห้วยสำราญ สังเกตดูว่า เอ๊ะ พื้นที่ตรงนี้ทำไมมันเป็นอย่างนี้ ทำไมบ้านน็อกดาวน์หลังเบอร์เริ่มอยู่ในเหมือนอยู่กลางอ่าง บ้านน็อกดาวน์เนี่ยเขาเอาปูนสร้างแล้วบ่ แต่เรามองว่า เอ๊ะทำไมความเหลื่อมล้ำในแผ่นดินตรงนี้มันเกิดขึ้นอย่างนี้ได้ หน้าที่ของเรานี่ก็คือ จับตามองเฝ้าระวัง
ครับ
ที่มันอาจจะเกิดการทุจริตขึ้นในพื้นที่
แล้วตรงส่วนตัวบ้านเนี่ยเป็นที่ของป่าไม้หรือเป็นที่อะไรคะที่เขาปลูกบ้าน
ก็เป็นที่ของเอกชน
เป็นเอกสารสิทธิ์อะไรคะ
เอกชนทั้งหมด
ด้านหนึ่งของรั้วก็จะเป็นป่าไม้ด้านนี้ก็จะเป็น
หลัง ฝากท่านติดตามนิดนึงทำให้อยากให้ทำให้ถูกไม่ใช่อะไรไอกระบวนการอย่างเงี้ยไม่เราเข้าใจแต่อยากให้ทำให้ถูก
เราให้เจ้าหน้าที่เข้าไป
จริงๆปัญหาเนี้ยมันเรื้อรังมาหลายสิบปี
ครับ
แล้วการที่ตอนนี้มีเอกชนเข้ามาครอบครองมาประกอบการเนี่ยอาจจะไม่ใช่ตัวเขาเป็น คนแรกที่เข้ามารุกนะคะอาจจะมีชาวบ้านมาก่อนแล้วก็อาจจะมีการเปลี่ยนมือนะคะแล้วจากการลงพื้นที่เนี่ยจะเห็นมีการย้ายหลักเขต
ครับ อืม
เนี่ยมันก็เลยจะมองว่าย้ายเองก็มีค่ะก็เลยมองว่าน่าจะมีการบุกรุกชัดเจนคือรู้เขตอยู่แล้วแนวเขตอยู่แล้ว
ย้ายเองก็มี ครับ ครับ
นะคะอันนี้มายิ่งมาปี 63 ทางสำนักงานชลประทานเนี่ยก็ได้มาดำเนินการ จัดทำหลักเขตขึ้นใหม่ก็ยิ่งเห็นชัดเจนแล้วต่อมาเนี่ยทางสำนักงานปปช.ก็มีโครงการแท็กทีมเนี่ยค่ะลดต้านและลดทุจริตด้วยกลไกสหยุทธก็เลยเอามาตั้งเป็นประเด็นหัวข้อความเสี่ยงที่จะลงมาดำเนินการ
ครับ ครับผม ครับ
แต่ว่าชาวบ้านเนี่ยเขาจะชื่อของที่ป่าไม้
ด้านหลังของผมตอนนี้นะครับมีเจ้าหน้าที่จากหลายภาคส่วนครับลงมาพื้นที่เพื่อที่จะสำรวจตรวจสอบอ่างเก็บน้ำห้วยสำราญนะครับว่าการใช้ประโยชน์ในพื้นที่นั้นเนี่ยถูกต้องตามกฎหมายหรือไม่และมีกฎหมายฉบับใดที่บังคับใช้อยู่นะครับก็จะพบว่าด้านล่างนั้นมีการใช้ประโยชน์ทั้งการสร้างเป็นที่พักพื้นที่เกษตรกรรมครับรวมถึงการสร้างรีสอร์ทอีกด้วยนะครับ
เราแยกเป็นกลุ่มนายทุนเนี่ย2รายนะครับแล้วก็กลุ่มของราษฎรเนี่ย37ราย
ครับ
ใน37รายเนี่ยแยกเป็นของกลุ่มที่ราษฎรที่อยู่จริงประมาณ35รายและอีก2รายเนี่ยเป็นกลุ่มที่แบบ รักษาสิทธิ์มีแต่คอกไว้รั้วไว้แต่ไม่มีคนอยู่ดังนั้นตรงนี้เราก็รีบรายงานไป2ช่องทางก็คือทางกรมชลประทานด้วยเพื่อดำเนินการด้านบุกรุกนะครับแล้วก็ในขณะเดียวกันเราก็รายงานไปที่จังหวัดนะครับเพื่อให้ดำเนินการตามกฎหมายต่อไปนะครับ
ครับ การลงพื้นที่ของหลากหลายภาคส่วนวันนี้นะครับปปชเนี่ยมองเรื่องนี้อย่างไรครับ
ต่อไปเนี่ยหน่วยงานของรัฐที่เกี่ยวข้องในประเด็นเรื่องของการบุกรุกทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเนี่ย มีหน้าที่มีอำนาจอะไรที่ต้องดำเนินการเพื่อให้ไม่ให้เป็นการปล่อยปละละเลยนะครับอันนี้คือมองในส่วนของ Impact เนื่องจากว่าใน บริเวณหรือในพื้นที่ในจังหวัดศรีสะเกษเนี่ย ในการแก้ไขเนี่ยก็จะอาจจะในครั้งนี้อาจจะเป็นบรรทัดฐานเป็นแนวในการทำงานต่อไปนะครับ เชื่อปปช.เองเรามองในส่วนของการป้องกันการทุจริตจะทำยังไงให้หน่วยงานของรัฐเนี่ย มีการบังคับใช้กฎหมายได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับหน่วยงานของรัฐไม่ปล่อยปละละเลยนะครับเพราะว่าการปล่อยปละละเลยหรือการไม่บังคับใช้กฎหมายอย่างมีประสิทธิภาพเนี่ย
ครับ
จะนำไปสู่เรื่องของการละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ได้นะครับซึ่ง มันก็จะทำให้ เป็นการทำงานที่อาจจะเกิดปัญหาในอนาคตต่อไปนะครับ
ครับผม